อ่ะสวัสดีพี่น้องวันนี้มาเบิ่งของแปกแลกเลยนี่พี่น้องนี่กำลังแบ่งน้ำทีมงานผลมาผลตอ่อไปไปลังบาดบิดพี่น้องผลนว่าต่อได้มากแล้วก็ได้สองตมากแล้วคั้งใส่กันต้องซ้ำมมันเต็มแย,ยบกันเต่ซับกันพี่น้องอ่ะมาเบิ่งของดีน้ำกันพี่น้องว่าของดีอีกคนพี่น้อง เบิกน้ำกันเด้อนี่ดีบนเลยพี่น้องเบิกน้ำกันนี่ดวงตาของมันตาดำเบดิดพี่น้องขอขอเป็นมามาเลี่ยมเนียนเป็นนกแปลกนะพี่น้องนกใหม่ก็ลักโตได้สี่ห้าปั๊ดนิดหน่อเจ้าตาดำ ta đâm bất nó, không có lương không có súng đi lá là dàn cổng thì nó bát bất lăng tập cần mà thì nó ta đầm bớt. ีะตังค์เสือบักเปน,นจ่าพี่น้องความเป็นนกแปลกพี่น้องจะต้องเอามาเลี้ยงเบื้องพดเจอตัวกบเคยได้จักเถื่อพี่น้องมาขอแบงทีมงานเห็นเพผนได้มาเพ่นว่าโอ้เป็นนกแปลกเพ่นว่าเลยขอแบงมามา,มาเลีเ้ยงพี่น้อง กำลังเอามาหอดพี่น้องกำลังใส่หนามใส่เข้ามาเติมสานิตให้พี่นอ้องด้วย